ก็มีกองธรรมสนามหลวง สูงสุดก็คือแม่กองธรรม นะเป็น เป็นผู้ดูแล ถ้าเราไปดูประกาศมสที่ออกเมื่อมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย จะเขียนอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ไปสิ้นสุดอยู่ที่ แม่กองธรรมสนามหลวง นะคือผู้คุมนโยบายสูงสุด ขณะที่เขียนประกาศนั้นก็เคยเขียนให้ทะลุขึ้นไปว่า อยากจะให้ หน่วยงานที่ดูแลเรื่องการศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย เรามารวมกันเป็นบูรณาการแล้วก็มีคณะกรรมการ ใหญ่ของคณะสงฆ์ดูแล และก็นโยบายก็ให้ ให้มันลิงก์กันให้บูรณาการกัน แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถ ไม่ต้องเอา ในที่สุดก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าไล่ไปตามประกาศมสสายสูงสุดถ้าไล่ไปจนถึงบทสุดท้ายก็ไปสิ้นสุดที่ กองธรรมสนามหลวง นะ ในสายบาลีก็เช่นเดียวกัน ในสายปริยัติธรรมแผนกสามัญ ก็เช่นเดียวกัน ก็ไปสิ้นสุดที่ ประธานคณะกรรมการโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญซึ่ง หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานณปัจจุบันนี้นะตามประกาศ มหาเถรสมาคมที่ออกมาเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้ว โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ของคณะสงฆ์เราก็ยังไม่ ชัดเจนเพียงพอ แต่ก็ทราบว่า มอบให้หลวงพ่อพระพรหมดิลกวัดสามพระยาดูแล เด็กก่อนเกณฑ์เมื่อก่อนอยู่กับเราทั้งหมด เมื่อมีอบต.ขึ้นมา องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เขาก็ แย่งไป บ้างเหลืออยู่บ้างในบางวัดในบางท้องที่ณปัจจุบัน นะเด็กๆอนุบาลอะไรเด็กที่ก่อนเกณฑ์นะนะ ที่อบรมบ่มนิสัยอ่ะ ซึ่งเรื่องนี้ตรงตรงนี้อ่ะ จะไปโทษว่าเขากระทรวงมหาดไทยหรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแย่งไปก็ไม่ใช่หรอก เป็นเพราะ หน่วยงานที่ประสานของเราเนี่ยไม่ work เอง นะมันไม่ work เอง ก็เห็นว่าทำงาน คลุมเครือหรือว่ามีประสิทธิภาพยังไงเขาก็ต้องขอรับไปเพราะว่าเขาถือว่าเด็กนะเป็นเยาวชนของชาติเนี่ยถ้าคุณรับมาคุณต้อง ทำให้เขามีคุณภาพมีประสิทธิภาพ แต่คณะสงฆ์เราก็ ก็ต้อง ฟังนโยบายของกรมการศาสนาของสำนักงานพุทธอีกทอดหนึ่งเมื่อเขาเอาไปเราก็ได้แต่มองนะ จริงๆได้ตามหลักแล้วหมอเขาบอกว่าเด็กเล็กๆเนี่ยให้มันได้ซึมได้ซับเนี่ยมัน มันจะซึมซับตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบมันต้องเห็นภาพวัดเห็นโบสถ์เห็นวิหารเห็นคนดีเห็นพระเห็นภาพที่เป็นสมนานัญจทัศนังเนี่ย แต่เราก็ โดนดึงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ มหาวิทยาลัย สงฆ์ทั้งสองแห่ง เราก็มีพรบเป็นของตัวเองแต่ละแห่งใช่ไหมฮะมหามกุฏก็ฉบับหนึ่งมหาจุฬาก็ฉบับหนึ่ง แม้จะเปลี่ยนเฉพาะชื่อแต่ก็ ก็มีเป็นแต่ละอย่าง อันนี้แหละจึงเป็นที่มาว่าวิจัยไปค้นพบว่า มีรูปแบบเป็นของเฉพาะตน นะมีรูปแบบเป็นของเฉพาะตน เนี่ย วิจัยมันค้นพบอย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องไปไปวิจัยก็ได้มันก็รู้ๆกันอยู่อ่ะ ใช่ไหมไม่ต้องไปวิจัยมันไปเสียเงินเสียทองหรอกมันก็รู้กันอยู่ ใช่ไหม แต่ว่าเอาเป็นหลักฐานไว้ให้ถือว่าเป็นงานวิจัยมีรองรับ แต่ไม่ว่าจะเป็นนักธรรมไม่ว่าจะเป็นบาลีปริยัติสามัญ อ่าอ่าอะไรพุทธศาสนาวันอาทิตย์เด็กอนุบาลก่อนเกณฑ์มหาวิทยาลัยสงฆ์อะไรก็แล้วแต่แหละ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็วิจัยก็พบว่า ล้วนมีจุดมุ่งหมาย อันเดียวกัน นะเพื่อผลิตบุคลากรเข้าสู่สังคม ใช่ไหม เออบุคลากรที่มีคุณภาพเข้าสู่สังคมไม่ว่าสังคมไหนอ่ะสังคมพระสังคมโยมก็ว่าไปเช่นนักธรรมบาลีเนี่ย มุ่งสู่การพัฒนาบุคคลเพื่อธำรงรักษาพระธรรมวินัยใช่ไหม ปริยัติธรรมแผนกสามัญก็เปิดโอกาสให้ ให้ผู้ที่ด้อยโอกาสบ้างผู้ที่ขาดโอกาสบ้างอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาศึกษา โดย ทางวัดเป็นผู้จัดการเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นตามกฎกระทรวงปีสี่แปด ใช่ไหมฮะสร้างศาสนาทายาทอะไรเราก็ว่าไป ใช่ไหมฮะ ในส่วนเออขอโทษมีอีกอันหนึ่งลืมไปการศึกษา โรงเรียนของการกุศลของวัดนะศึกษาสงเคราะห์เนี่ย ศึกษาสงเคราะห์วัตถุประสงค์ก็คือให้เด็กเยาวชน ที่อยู่ใกล้วัด หรือว่าญาติโยมลูกหลานของวัดนั้นๆเนี่ยวัตถุประสงค์ของโรงเรียนการกุศลของวัดจริงๆแล้วนะก็คือต้องการตั้งขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือ ญาติโยมของวัดที่อยู่ใกล้วัด ซึ่งอาจจะขาดโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยนะ ตั้งขึ้นมาก็ให้เด็ก และพระเนนเออเนนนะได้เล่าเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดซึ่งมีอยู่ร้อย ร้อยสี่สิบกว่าโรงมั้ง โรงเรียน พระปริยัติธรรมแผนกสามัญนั้นมีอยู่สี่ร้อยกับสามโรงนะ นักธรรม ก็มีสำนักศาสนศึกษาอยู่ทั่วประเทศ และก็สำนักเรียน ในกรุงเทพเขาเรียกว่าสำนักเรียน ต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าไปจัดตามวัดต่างๆนี่เขาเรียกว่าสำนักศาสนศึกษา แต่เมื่อเข้าสอบนั้นให้ทำบัญชีเป็น <coughs> เป็นบัญชีเดียวกัน <coughs> เรียกว่า บัญชีสำนักเรียนประจำจังหวัด นะ พูดถึงคำว่าสำนักเรียนนี้ก็คือมีสำนักเรียนจังหวัดและสำนักเรียนในกรุงเทพมหานคร นอกนั้น เรียกว่าสำนักศาสนศึกษาวัดกอวัดขออำเภอโน่นอำเภอนี้จะไปจัดให้เรียกว่าสำนักศาสนศึกษา นะ ทั้งหมดนี้ก็ เป็นการวิจัยที่เราค้นพบแล้วก็มีวัตถุเอ่อมีลักษณะเป็น authority ต่างคนต่างคุมอ่ะ นะ แล้วถามว่า มันจะ integrate กันยังไงเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีแนวของมันอยู่นะแม้ว่าจะ ต่างคนต่างคุมเพราะจะเป็นมันเป็นประเพณีที่เรารักษากันมานานเช่นนักธรรมบาลีเนี่ยนะ อยู่ๆเราจะไป เอ่อเอาอำนาจจากแม่กองมาแล้วก็ไปตั้งในรวมของรูปของคณะกรรมการ จะทำได้หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ พอพอตอนที่ร่างเอ่อพอเขียนเอ่อประกาศ ประกาศนะใช้เป็นฉบับประกาศนะประกาศของมสก็ ในที่สุดก็เอาไปลงที่ว่า อำนาจสูงสุด อยู่ที่ แม่กอง อย่างนี้เป็นต้นนะ สรุปว่า พระเณรเถรน้อยทั้งหลายเนี่ยมันเรียนอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยคำตอบก็คือเรียน นักธรรมนี่เป็น compulsory นะใครบวชก็ต้องเรียน ภาษาบาลีนี้ก็ทุกวันนี้ก็มีการสนับสนุนอย่างเข้มข้น เพราะหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์เนี่ยท่านเป็นแม่กองบาลีด้วย ท่านก็ให้กำลังใจแล้วก็กระตุ้น ก็มีกันเยอะนะเริ่มเรียนบาลีกัน และก็แผนกสามัญเนี่ย ก็มีนโยบาย ให้เอานักธรรมบาลีเข้าไปสอน แล้วก็จัดตามโครงสร้างของหลักสูตร ปริยัติธรรมแผนกสามัญมี สี่ร้อย กับสามโรง แล้วก็มีนักเรียนอยู่ ห้าหมื่น กับ สามพัน กว่ารูป จากนักเรียนที่เป็นเณร จากสามเณรทั่วประเทศ เจ็ดหมื่น นะ ตลาดใหญ่มาก ปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย ก็มีนักธรรมบาลีนั่นแหละ แต่ว่าเรียนพอเป็นพิธี นะ เด็กก็เรียนตามแปดสาระการเรียนรู้ของสพท.จบออกมาเหมือนที่เราเห็นนะมันก็ไม่ค่อย มีความเป็นเณรเท่าไหร่นัก เพราะบางทีก็ เหมือนกับเด็ก เรียนแล้วก็ใส่ชุดจีวรเฉยๆอะไรทำนองนั้นนะถ้าถ้าโรงเรียนไหนเขาไม่เข้มข้นเนี่ย เรียนเรียนสามปีจบมสาม หกปีจบมหกเสร็จแล้วก็สึกเข้าโรงเรียนอาชีวะเข้าโรงเรียน เอ่อเข้าปวสหรือไม่ก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยไป ก็มีนะ ที่ติดแพทย์ก็มี โรงเรียนแผนกสามัญศึกษาเนี่ย ถือว่าเป็นการเปิดโอกาส และก็เป็นการสร้างศาสนทายาทผมเป็นกรรมการผมเป็นบอร์ดใหญ่อยู่ นะ ผมว่าโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ยที่พระผู้ใหญ่บางทีท่านอาจจะมองขวางขวางอยู่ว่าเอ๊ะ มันยังไงเนี่ยไอเด็กพวกนี้ มาเรียนเรียนศึกศึก แค่นั้นเองหรือ ผมก็พยายามชี้แจงนะว่า อย่างน้อยที่สุดเขาก็มาเป็นศาสนทายาท เขาก็มาถือ ไม้ผลัดคูณร้อยเมตรให้เรา นะ แม้มันจะอยู่สามปีหกปีก็ถือว่ามาเป็นศาสนทายาท ผลัดคนนี้ออกไปคนโน้นก็ผลัดเข้ามา เพราะท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เนี่ยรวมทั้งผมด้วยผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะบวชถึงขนาดนี้ ใช่ไหมฮะ ผมก็บวชว่าเออบวชให้ยาย ที่จริงผมบวชแค่สามจะเจ็ดวันกันนั่นเองนะบวชไปบวชมาแล้วอยู่ตั้งสามสิบปี <laughs> บวชให้ยาย ยายบังคับให้บวชก็บวชไปอย่างนั้นอ่ะ ไม่ได้บวชด้วยศรัทธานะบอกให้ตรงนี่เปิดเผยความลับแต่วันนี้ <laughs> น้าพาไปบวชร้องไห้ขึ้นไปวัดบอกไม่อยากบวช เพราะต้องเรียนมศหนึ่งไงสมัยโน้น แต่ยายบอกให้บวช บวชไปบวชมาก็เลย เลยแก่เฒ่ามาจนวันนี้ <laughs> ผมก็บอกว่ามีประโยชน์ปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ยใครจะเห็นยังไงก็แล้วแต่ในฐานะที่ผมเป็นรองภาคเนี่ยผมคิดว่ามีประโยชน์อยู่ นั่นก็คือว่าหนึ่งสร้างศาสนทายาท สองให้โอกาสแก่ผู้ที่ขาดโอกาส นะ ผู้ที่ขาดโอกาส สร้างศาสนทายาทก็ถือไม้ต่อเนี่ยผมว่าไม้ผลัดคูณสี่ร้อยเมตรนี่แหละนะสามปีหกปี ก็ถือว่ามาสืบต่อไอ้เด็กรุ่นนี้ออกไปไอ้เด็กรุ่นใหม่มันก็เข้ามา ใช่ไหมไอ้เด็กขาดโอกาสในประเทศไทยนี่มันมีอยู่ถึงแปดล้าน ก็มาอยู่เป็นเนี้ยเป็นเนนซะ เอ่อ สี่ห้าหมื่นก็ไม่เห็นเป็นอะไรใช่ไหม ทุกวันนี้ก็มีบูรณาการหลังจากปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ย มาอยู่ภายใต้การ กำกับดูแล ของมหาเถรสมาคมนะครับท่านพระเถระทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่เข้าใจไปด้วย นะ มามาอยู่ภายใต้มสซะเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่กับสำนักพุทธอยู่ดีๆเนี่ย คำตอบก็คือ มาอยู่ภายใต้มสเมื่อมีกฎกระทรวงปีสี่แปด ผมไปบรรยายให้กับ พวกปริยัติสามัญผู้บริหารปริยัติสามัญทั้งหลายทั้งสิบสี่กลุ่มเนี่ยบอกว่าต้องเข้าใจ เมื่อก่อนมันอยู่กรม นะสมัยอาจารย์ มานพพลไพรินทร์อะไรก็ว่ากันมา เสร็จแล้วเมื่อแยกกรมมาเป็น สำนักพุทธชาติเขาก็มาอยู่กับสำนักพุทธชาติอยู่ระยะหนึ่ง และเมื่อมีพรบการศึกษาแห่งชาติปีสี่สองมีพรบการศึกษาภาคบังคับปีสี่ห้า อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นภัยคุกคาม ต่อพุทธศาสนาอย่างยิ่ง นั่นก็คือบทบัญญัติในพรบทั้งสองนั้นกำหนดไว้ว่าเด็ก ต้องจบชั้นมสาม เป็นการศึกษาภาคบังคับ เอาละสิ ทีนี้จะทำยังไง เด็กจบมสาม ก็เป็นวัยรุ่นพอดี มันไม่บวชหรอก ตามธรรมเนียมตอนนั้นเนี่ยเด็กจบปหกก็มาบวชใช่ไหมบวชแล้วก็อปตบ้างผอ.โรงเรียนขยายโอกาส ก็มาไล่ผู้ปกครองว่าต้องเด็กศึกนะต้องเอาเด็กศึกไม่งั้นผิดกฎหมาย ตอนนั้นเนี่ย จำนวนนักเรียน จำนวนเณรนี่ลดลงหวบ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 เลยนะ คณะสงฆ์ก็ต้องวิ่งอ่ะ ต้องหาวิธีการอ่ะจะทำยังไงถึงจะหยุดเลือดที่มันไหลออกไปตรงนี้ให้ได้ ก็ไปเจอใส่มาตราสิบสองในพรบ การศึกษาแห่งชาติปีสี่สองใช่ไหมที่ว่าสถาบันศาสนาก็มีสิทธิ์ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ และรัฐต้องให้การสนับสนุน ใช่ไหมฮะ มาตราสิบสองมาตราสิบสี่มาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยซึ่งปรากฏอยู่ในพรบการศึกษาแห่งชาติปีสี่สองเนี่ย คณะสงฆ์จับคำว่าสถาบันศาสนาเสนอให้ออกกฎกระทรวงปีสี่แปด ออกกฎกระทรวงปีสี่แปดแล้วเนี่ยตอนนั้นเขียน ผมไม่ผมไม่ทันผมยังเป็นเด็กอยู่ นะเจ้าคุณอธิการของเราเนี่ยกับเลขาแม่กองธรรมแม่กองบาลีก็ไปช่วยกัน ก็ไปเห็นปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ยมันจะเคว้งคว้างเนี่ยสิ เพราะทางโลกเขาก็ จัดการศึกษาชั้นมสาม ถ้าเกิดทางกระทรวงบอกหลวงพี่ไม่ต้องไปจัดละผมจัดแล้วผมมีปัญญาจัดในเด็กถึงชั้นมสามเรียนการศึกษาภาคบังคับถึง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 มสาม ถ้าสามารถทำได้ก็ถึงชั้น เอ่อเป็นการเรียนฟรีฟรีถึงชั้นมหกอะไรทำนองนี้ เราก็เห็นแผนกสามัญเนี่ยเคว้งคว้าง ก็เลยจับเขียนลงในกฎกระทรวงพร้อมกันความหมายก็คือคณะสงฆ์กระโดดอุ้ม ถ้าไม่งั้นปริยัติธรรมแผนกสามัญหลุดไปละ พอหลุดแล้วก็ศาสนาทายาทก็จะหมดเณรก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากเณร เจ็ดหมื่น ที่ผมบอกว่ามีอยู่ ในปริยัติสามัญถึง ห้าหมื่น กว่าถือว่าเป็นตลาดใหญ่ถึง แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องมี นะ ดังนั้นก็จึงเป็นที่มาว่าบาลีนักธรรมแผนกสามัญเนี่ยอยู่ภายใต้กฎกระทรวง นะนักธรรมเทียบมสามบาลีปโยคสามเทียบมหก แต่ ต้องเรียนวิชาสามัญเพิ่มเติม อันนี้ก็เขียนไปจนออกเป็นประกาศมสอะไรก็ว่าไปนะ สำหรับโรงการศึกษาสงเคราะห์เนี่ย โรงเรียนการกุศลของวัดนี่สังกัดสชนะไม่ได้สังกัดมสนะ ไม่ได้สังกัด คณะสงฆ์โดยตรงสังกัดสช อย่างที่ลพบุรีเนี่ย ของท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย จริงๆก็คือโรงเรียนการกุศล วินิตศึกษาเนี่ยเอาแต่เขาบริหารจัดการได้ดีเอาไปเอามาก็เลยกลายเป็นโรงเรียน ที่ ที่ตี โรงเรียนระดับจังหวัดแตกกระจุยเลยนะ โรงเรียนของพระจัดแท้ๆเนี่ย แต่ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นว่า รับเฉพาะเด็ก สี่พัน ห้าพัน ต้องต้องขอเข้าด้วย สอบเข้าเป็นในร้อยเนี่ย แต่ละปีเนี่ย ท่านพูดได้ฟังนะไม่ต่ำกว่าหกสิบเจ็ดสิบติดในร้อยอ่ะ บางปีเป็นร้อยนะ เคยเห็นนะ ท่านโชว์ได้ทุกอย่างแม้แต่ชิงช้าสวรรค์ท่านก็ยังออกเลยอ่ะใช่ไหมโรงเรียนวินิตศึกษาเนี่ย แต่เป็นโรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนการกุศลของวัด ก็จะมีที่ดังๆอยู่ก็ที่ ถ้าทางเหนือก็ลำพูน นะ ที่พะเยาวัดศรีอุโมงค์คำ แล้วก็ที่วินิตศึกษา แล้วก็ที่ วัดใหม่กรงทองอะไรนั่นนะนะนั่นแหละโรงเรียนการกุศลของวัดคือเอาเด็ก ทั้งเด็กหญิงเด็กชายแล้วก็เณรมาเรียนด้วยกัน นะแบ่งกลุ่มแบ่งโรงกันไป อันนี้ มันก็เลย เราไปศึกษาอย่างเงี้ยแล้วถามว่าจะ integrate กันยังไงนี่ผมก็เห็นว่า ควรจะทำและผมก็คิดอยู่ว่ามันจะต้องทำล่ะ นะทุกวันเนี่ยปริยัติธรรมแผนกสามัญซึ่งมีอยู่สี่ร้อยกับสามโรงเนี่ย ถามว่ามีความ เกี่ยวเนื่องกับมหาจุฬามหาจุฬามหามกุฏไหมคำตอบก็ไม่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องซะทีเดียวนะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เด็กเหล่านี้เป็นฐานขึ้นเรียนต่อปริญญาตรีได้สบายๆเลย แต่กลายเป็นว่าผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็รวมทั้งพวกผมด้วยนะ มันไม่จูนกับไอ้ผู้บริหารของโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้เด็กจบชั้นมสามมหกไปแล้วเนี่ยมันเป็นช่องให้เด็กต้องสึกออกไปบ้าง หรือไม่ก็โรงเรียนอาชีวะโรงเรียนการอาชีพโรงเรียนเทคนิคมาช้อนเอามาช้อนเอาเด็กพวกนี้ไปจากเรา ท่านช่วยกันคิดหน่อยนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามา integrate บูรณาการกันที่เราว่าตรงนี้นะ มันจะทำให้เรามี เด็กได้เยอะ เป็นฐานเยอะอาจารย์ดิบดี้คิดนะ เพราะว่า รองอธิการบดีขอนแก่นเนี่ย ได้รับแต่งตั้งเป็นรองจังหวัดละ ก็คิดว่าคงจะบูรณาการกันได้ ถามว่าโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญสี่ร้อยกว่าสามโรงเนี่ยเกี่ยวข้องกับมหาจุฬา บ้างไหม คำตอบก็คือว่า เราก็ใช้บาลีสาธิตที่เชียงใหม่ที่วัดศรีสะเกษจังหวัดหนองคายที่ สองสาม แห่งนะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกันเลย ที่เกี่ยวจริงๆจะมีอยู่สองโรง คือที่วัดโพกับวัดศรีสุดาราม นั่นก็คือบุคลากรของโรงเรียนทั้งสองแห่งนี้คือที่เป็นครูนะ ได้รับบรรจุเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยของมหาจุฬาของเราเงินเดือนก็ขึ้นอยู่ทุกปีเช่นเดียวกับหมวดเงินเดือนของ บุคลากรของมหาจุฬาของเรา นอกนั้นเป็นเงินเขาเรียกว่าเป็นบล็อกแกรน เป็นเงินที่ให้มาเป็นกระมัง อยู่ที่การบริหารจัดการของ ผู้อำนวยการและผู้จัดการโรงเรียน ถ้าคุณสามารถบริหารได้ดีคุณก็มีเงินใช้ได้จ่ายเออจ่ายจ่ายได้เพียงพอเพราะมันขึ้นอยู่กับค่าหัวของเด็กเพราะเด็กหนึ่งรูปนี้ก็ได้ประมาณ เก้าพัน หรือหมื่นกว่าบาทนะ ผมมาวิเคราะห์ดูถ้าโรงเรียนไหนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบรูปหรือหนึ่งร้อยห้าสิบรูปไปอยู่ได้ แต่ถามว่าบางอำเภอที่มันมีโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญเนี่ยน่ะ ท่านมีต่ำกว่าห้าสิบรูปอยู่ไม่ได้หรอก อยู่ไม่ได้จะทำไงก็ต้องขอบริจาค ทำไม มีน้อยก็ได้เงินน้อยตามค่าหัวใช่ไหมฮะแล้วก็ ถามว่าไอ้แปดสาระการเรียนรู้อ่ะ อย่างน้อยครูก็ต้องแปดคน ใช่ไหมฮะ บวกกับนักธรรมอีกหนึ่งรูปบวกกับบาลีอีกหนึ่งรูปบวกกับกิจกรรมอีกหนึ่งรูป หรือคนอะไรต่างๆอย่างน้อยก็เป็นสิบสิบแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายถ้าเด็กห้าสิบรูป ผมเคยเสนอให้ โรงเรียนของ ผมเคยถามนะไม่ใช่เสนอ เคยถามว่าจะยุบไหม โรงเรียนของอนัมนิกายของฝ่ายยวน เอาเนนยวนเนนยวนเนี่ยนะไปเรียนเรียนอนัมนิกาย มีเนนอยู่โรงเรียนทั้งโรงเรียนมีเนนอยู่สามสิบกว่ารูป เขาบอกว่าไม่ยุบ ถ้ายุบแล้วผมไม่มีเนนเลย เนนยวนเนี่ยเนนอนัมนิกายไม่มีอ่ะ เพราะปัจจุบันพ่อแม่ถ้าเอาเอาเด็กมาบวชมันก็ต้องถามใช่ไหมพ่อแม่เขาก็ต้องถามแล้วว่า เอาลูกฉันไปทำไม โรงเรียนทั้งข้างนอกเขาให้เรียนได้ถึงชั้นมสาม ถ้าท่านเอาลูกฉันเอาลูกฉันไป ท่านก็ต้องให้การศึกษา ลำพังเราจะบอกเรียนนักธรรมบาลีอะไรต่างๆเนี่ยพ่อแม่เขาไม่ฟังแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็ต้องเรียน ต้องได้มหนึ่งมสองมสามอะไรควบคู่กันไป จึงเป็นที่บูรณาการกันในเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรนะช่วยไปเผยแผ่นิดหนึ่งว่า ปัจจุบันนี้เรียนแปดสาระการเรียนรู้พร้อมกับนักธรรมบาลีอย่างเข้มข้น นะอย่างเข้มข้น ท่านเป็นเจ้าของโรงเรียนหรือเป็นผู้เจ้าอาวาสนี่ก็ ก็ถ้ามีโรงเรียนปริยัติธรรมแผนกสามัญก็คือ มีสามารถตั้งเป็นสำนักศาสนศึกษาได้ ไม่ต้องไปขึ้นกับอำเภอก็ได้ท่านตั้งเลยเพราะว่าท่านมีสถานที่มีบุคลากรมีครูมีนักเรียนเพียงพอตามเกณฑ์ของการตั้งสำนักศาสนศึกษาตามประกาศมศฉบับเดือนมีนาห้าห้าเนี่ย ท่านสามารถตั้งได้เลย ผมไปตั้งโรงเรียนอยู่ที่จังหวัดน่านน่ะ ตอนนี้เนนก็สอบได้เป็นมหาปริญญาละ และจบก็ได้ทุนของ ซี พี บ้างได้เข้าสอบเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏบ้างอะไรบ้างแม้แต่สอบเข้ามหาวิทยาลัยในกรุงเทพก็หลายรูป รุ่นแรกนะรุ่นแรก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ที่ผมใช้หัวข้อว่า กระบวนการสร้างความรู้และเครือข่ายการเรียนรู้องค์การศึกษาทางพุทธศาสนาประเทศไทยเนี่ย มันก็ตอบวัตถุประสงค์ทั้งสามประเด็นนั่นแหละ นะ ส่วนของการสร้างเครือข่ายนั่นน่ะมันอยู่ที่ อยู่ที่การบริหารจัดการของของผู้บริหารโรงเรียนนะ เช่นเราอาจจะมี connection กับทาง ญาติโยมข้างนอกหรือทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรก็ว่าไปให้มาช่วยสนับสนุนในตรงนี้เราก็มีเครือข่ายกันอยู่ นะฮะ สรุปประเด็นว่า ถามว่า มีการดำเนินการที่บูรณาการกันไหม การศึกษาคณะสงฆ์ปัจจุบัน ตอบก็คือว่ายัง นะยัง แต่ก็มีแนวโน้มนะมีแนวโน้มที่จะดำเนินการไปโดยพฤตินัยเพราะปัจจุบันนี้พยายามให้ความรู้ให้ทำความเข้าใจ แล้วก็ พยายาม คือมีกลยุทธ์อยู่หลายอย่างมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย พอผู้บริหารของมหาวิทยาลัยสงฆ์ในต่างจังหวัดเนี่ยโดยมากก็จะเป็นผู้บริหารระดับปกครองทั้งนั้นเลย แม้แก่การตั้ง ผู้บริหารชุดใหม่ของมหาจุฬาของเราเนี่ยก็จะหยิบก็จะ นิมนต์ผู้บริหารฝ่ายปกครองมาเป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นโคราช หนองคาย ขอนแก่นอุบลราชธานีเชียงใหม่ จังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดพะเยาพูดง่ายๆแหละเรามีเทคนิคอยู่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ การบริหาร ฝ่ายปกครองของคณะสงฆ์มาเป็นผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยเนี่ย ผมเข้าใจว่าในอนาคตอันใกล้นี้ทั้งนักธรรมบาลี และลงมหาวิทยาลัยสงฆ์นี้ก็จะบูรณาการโฟลไปเป็นอันเดียวกัน และก็จะมีศาสนทายาทที่อยู่ในพุทธศาสนาได้อีกยืนยาวไม่เพียงแค่มสามมหก จบแล้วเราให้เรียนต่อปริญญาตรีจบปริญญาตรีแล้วก็ล่อให้เรียนปริญญาโท จบปริญญาโทก็เออให้เรียนปริญญาเอกจบปริญญาเอก อายุมันก็ห้าสิบห้าพอดี ไม่อยากสึก นะอันนี้ก็บอกกลยุทธ์ไว้เอาแค่นี้ก่อนใครจะถามอะไรนิมนต์นะอาจจะพูดสลับไปสลับมา
คำถาม
ครับนิมนต์นิมนต์ถามเผื่อจะได้เอาไป ถามเลยครับฝ่ายพระถามหน่อยครับ
สงสัยนำเสนอได้เคลียร์
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ กับผมพระครูธรรมธรนิเทศ รองเจ้าวาดวัดสุทธิวราราม
เป็นรองเป็นผู้ช่วย
รองนะครับ
รองแล้วนะเออ จะโบเบแล้ว
แล้วก็เป็นนักศึกษารพศ รุ่นสาม
รุ่นเดียวกัน
ตั้งแต่ฟังท่านอาจารย์เจ้าคุณบรรยายมา ผมเห็นแต่ข้อน่าเป็นห่วง เกี่ยวกับเรื่อง พุทธศาสนา ทีนี้จึงจะย้อนถามไปว่า ทาง บ้านเมืองก็ดี ทางคณะสงฆ์ ซึ่งอยู่สูงสุดก็ดี ก็ได้มีการที่จะวางแผนระยะสั้นระยะกลาง และระยะยาวอย่างไรที่จะ แก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น อยู่ในขณะนี้ครับผม
ปัญหาอะไรอ่ะตอบถามอะไรปัญหาอะไรคืออะไรอะไรคือปัญหา
เช่น
เช่น
การขาดแคลนของพระภิกษุสามเณรที่จะสืบต่อ ในพุทธศาสนา สอง ระบบการเรียนการสอน ที่ยั่งยืน และก็ให้ความรู้ ที่ เป็นปัจจุบันทันสมัย เพื่อจะให้ทันต่อเหตุการณ์ ที่เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตที่ประเทศต่างๆที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย
หมายถึงอาเซียนใช่ไหม
ครับผม แล้วก็อันสุดท้าย ทุนต่างๆผมคิดว่าไม่เรื่องยาก เพราะว่าเจ้าคุณสมเด็จทั้งหลายท่านก็เคยได้บอกว่า เราเป็นพระเป็นเณรอย่าไปบอกว่าไม่มีทุน ท่านมีความสามารถที่จะ
อะไรท่านถามผมสองอย่างพอละเรื่องทุนเรื่องคนละเรื่อง
ข้ากับผมขอตัวครับ
นะ คืออย่างนี้นะเรื่องศาสนาทายาทเนี่ยกำลัง ก็นั่นแหละผมพูดถึงว่า พยายามดึงให้มี